ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชิมน้ำปลาร้าเพิ่มทรัพย์ น้ำปลาร้าปรุงสุกของเสี่ยแป๋วนะคะ เรามากินก้อยข้าวปุ้นค่ะกำลังเตรียมกำลังเตรียมเครื่อง โอ้โห หอยค่ะ หอยเชอรี่ สดสดจ้า มาจากทุ่งนาเลยจ้ะ นี่หมูยอ หมูยอหนองคายค่ะ มะนาวก็จากสวนนะคะ แล้วก็หอมค่ะหอมแขกเยอะๆอ่ะ เริ่มลงมือเลยค่ะ น้องบุญ น้องบุญจากสปปลาวนะคะ
เอาหอมใส่ก่อนเนาะ
พริกก่อนค่ะเอาพริกก่อน พริกผงเฮาใส่หลายแซ่บหลายตัวคันเผ็ดหลายก็แซ่บหลายแม่นบ่ถ้าข่อยกินเผ็ดบ่ได้เด้อบ่ต้องใส่หลาย นี่คนเตรียมเครื่องค่ะ อันนี้น้องฝ้ายนะคะ มาจากเมียงเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ช้อนเดียวบอกอีกช้อนหนึ่งนิดนึง โอ้ยอย่าหลายหลายปานนั้น เอาหอมใส่ก่อน น้ำปลาร้านะคะ บอกเลยว่าเด็ดมาก ปลาจากอะไรนะ แม่น้ำโขง มาจากเมืองอุบลค่ะ น้ำพอไหมเอาอีก เอาอีก น้ำปลาร้าอีก ชอบน้ำเยอะๆ ไม่เค็มนะคะ นัวค่ะ
อันนี้ลงก่อนนะ
มะนาวค่ะ ใส่ก่อนค่ะ มะนาวนำเลยค่ะ แต่มีน้ำมะขามแล้วนะคะ อยู่ในนี้จะมีที่ต้มไปแล้วคือต้มน้ำมะขามใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บจะได้หอมๆ
พอไปบางนาวมะนาวสามถุงหก
พอแล้วเหรอมะนาว พอแล้วก็ใส่เครื่องเลย
อันนี้ลงเลยเนาะ
ใช่ ดูสิคะ หมูยอ โอ้โห หมูยอหมดเลยเหรอ
สองอัน
หมูยอไม่เยอะไปเหรอคะ คุณ
ไม่เป็นไรเรากินแบบ
เยอะ
เยอะไงเรากินเยอะ
อ๋อกินเยอะ คนงานด้วยค่ะ
แล้วก็
กินกับคนงาน มีแต่คนตัวใหญ่ๆด้วยเหรอ
กินเต็มคำเลย
มีฉันคนเดียวใช่ไหมบูนที่ตัวเล็ก ตาแซ่บบอบูนตาแซ่บบอ จากสปสปปลาวนะคะ เป็นไง อื้ออย่าง อื้ออย่าง <laughs> ไม่มีอื้อค่ะ ใน YouTube อย่าอื้อค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มวิชัยฟาร์มนะคะ บรรยากาศ
นี่เอาเส้นลงแล้ว
กับก้อยข้าวปุ้นค่ะ
อะไรปะ
นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะบุกนะคะ น้ำมันจะอืดค่ะ
ทำไมพูดไทยอ่ะ
พูดไทยไม่คล่องค่ะ มันจะตกลาวค่ะ
พอบอก
คนเบิงค่ะ คนเบิง เจ้าบ่หันเลยตีข้าวปุ้นน่ะนะ หันจักหน่อย
เหรอ เออกินแบบยาว
โอ้ยอ่ะ โอ้ยแต่แซ่บแท้ โอ้เสียขาดอย่างเดียวขาดอะไรนะ
หอม
ต้นหอม
ๆใช่โฮมเปย์ไหม
หอมเปรย์มีเหรอ
เออ หอมเปย์หอมเด้
อ้าว ไปเอามาสิคะ จัดไปค่ะ หอมเปรย์ก็นี่นะคะ จากสวน ข้างบ้าน ข้างฟาร์มค่ะ
อ้าวชิม
ชิมสิคะคุณ คุณชิมสิ เราก็จะชิมนะคะ ชิมหอยค่ะ เราชอบหอยค่ะ ชิมหอย น้ำปลาร้ามันไม่เค็มจริงมันนัว เอาใส่อีก น้ำปลาร้าเยอะ
พี่พี่บุญลืมใส่ผงชูรสหรือเปล่า
ผงชูรสเราใส่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว น้ำปลาร้าใส่ยังไงก็ไม่เค็มนะคะ มันไม่เค็มมันนัวอย่างเดียวเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำปลาร้าสั่งได้นะคะ ยี่สิบห้าบาท ถูกถูก อร่อยอร่อย ปริมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ ได้เยอะมาก ถูกด้วยน้ำปลาร้าเพิ่มทรัพย์ของเสี่ยแป๋ว
พี่ว่าพี่บุญเอาหอมลงแล้ว
จากเมืองอุบลค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็โทรเบอร์นี้เลยนะคะ โทรสั่งได้เลย สี่ขวดร้อย ถูกมาก
น่ากินมาก เสร็จแล้ว
ราคาส่งก็มีนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ในไลน์นี้หรือโทรเบอร์นี้ค่ะ ขอเปรี้ยวอีกได้ไหมคุณบุญ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง อยากกินเปรี้ยวอ่ะ อีกเปียงเดียวก็ได้ค่ะ เปียงหนึ่งอีกเปียงหนึ่ง ดูสิคะน่ากินมาก เผ็ดพอหรือยัง
พอแล้ว
เผ็ดพอแล้วนะ อือหือ น่ากินมาก ขอชิมหน่อยนะ อ่ะแซ่บ แซ่บเหมือนปลาแดกอย่างที่ไม่แซ่บอ่ะ นัวค่ะมันเลย อืม เผ็ด เผ็ดได้ใจจริงๆ แต่เรากินเผ็ดไม่ได้ด้วยแหละ แล้วก็มีปิ้งไก่ค่ะ ปิ้งไก่ แก้เผ็ดนะคะ ตอนนี้คนติดตามเราสองร้อยคนแล้วนะคะ ช่วยติดตามเราเยอะๆหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูแต่ของกินนะคะ เจ้าของคลิปจะดูเลยค่ะ อ้วน มากินก่อนแล้ว โอ้ จะไม่อ้วนได้ไงนะคะ ดูของกินอีกจานหนึ่งค่ะ อือหือ มันมันอ้วนๆ จัดไป เราทำคลิปเพียวๆค่ะ คลิปแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งอะไรเลย อืม จะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ เรายังไม่หมดอีก อือหือ ต้มเนื้อ ต้มเครื่องใน ต้มเนื้อนะคะ ต้องปรุงเหรอ ไม่ปรุงก็ได้ ใส่พริกนิดหน่อยก็พอแล้วอะ ของมันอร่อยอยู่แล้ว ดูสิคะ เปื่อยๆเลย คุณบุญกับข้าวคุณเยอะมาก แต่ละวัน ทำไมคุณยังผอมอยู่เลยอ่ะ
มันไม่อ้วนอ่ะ
<laughs> ทำไมคุณยังผอมอยู่เลย ทำไมเราอ้วนอยู่คนเดียว เราจะพูดพร่ำเพรื่อไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างรอ เพื่อนมาทานด้วยนะคะ มาค่ะ มาเถอะค่ะ หิวแล้วค่ะ ขอจัดของมันมาอีกสักคำแล้วกันนะ อืม
เอาพี่คนที่อยู่กล่องค่ะอยู่กล่อง
มาเถอะค่ะ
อยู่กล่องค่ะ
รอนานแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ คุณบุญเพิ่มพริก ใส่ต้ม
ใส่บ้
ใส่นิดหน่อยค่ะ พอแล้วค่ะ ไปมา เร็ว ระหว่างรอนะคะ จะรอนานนิดหน่อย ลีลาค่ะ ลีลา มันจะเน้นหอยค่ะ หอยเชอรี่จากบ่อปลาเรานะคะ อืม อร่อย เป็นไง บอกรสชาติหน่อยปลาร้า
นัวมาก หอมแบบ
ไม่เหม็นเลยเนาะ
อืม
อืม กินหมดไหมเนี่ย ตัวเล็กแต่กินเยอะนะคะ
หมดค่ะ
เนี่ย คุณบุญเนี่ย เป็นไง
อร่อย
อร่อย อืม บอกเลยปลาร้า
นัว
สั่งเลยค่ะ อย่ารอช้า นี่ค่ะ ไม่ได้โฆษณาสักบาทเลยค่ะ ซื้อกินด้วยค่ะ เนี่ย ซื้อกินด้วย <laughs> ไม่โฆษณาสักบาทด้วย แต่เราอยากให้เพื่อนๆได้กินได้ลองกินของอร่อยค่ะ อืมค่ะ อืม
ตรงไม่ใช่ปะ อืม มันจะแบ่งให้เพื่อนมาใส่ดิ ก็ไม่แบบ ถ้าจำไม่ได้
แบ่งไว้ให้คนงานด้วย อืม คำใหญ่ไม่ได้ค่ะ เผ็ดกินไม่ เผ็ดไม่ได้
ญี่ปุ่นเข้ายาก
เดี๋ยวให้คนงาน ลองต้มวัวสักคำ เนี่ยชอบอย่างเงี้ย ตรงน้ำน้ำมันเนี่ย อืม
อยากกินไม่หมดหรอก
อือหือ
เอาเลยเอาแบบนี้
เปื่อยมาก
เอาเลย
เนี่ยค่ะ อืม ฟังเสียงเอานะ <laughs> ไม่อยากถ่ายหน้าตัวเอง เดี๋ยวพวกเราต้องลากันไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อยบุญ